สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่อง คุยสบายสบายสไตล์นายธนเดชนะครับกับนายธนเดชนะครับ วันนี้ก็เราก็มาคุยกันต่อนะ คุยกันต่อไปเรื่อยๆคือวันนี้ผมจะมาหยิบยกนะฮะในเรื่องของ พระกรุโบราณ นะพระกรุโบราณ พระกรุโบราณเนี่ยมันเป็นเรื่องของ เขาเรียกไงจะว่าเป็น เป็นวัตถุโบราณ ก็ได้จะเรียกเป็นพระกรุ โบราณก็ได้ คือคำว่าโบราณเนี่ยมันก็มีวัตถุโบราณก็อีกแบบ ก็ที่ถึงบอกว่าวัตถุโบราณกับวัตถุมงคล นะ ท่านก็แยกกันบางอย่างเนี่ยเป็นวัตถุมงคลและเป็นวัตถุโบราณด้วยก็มี นะอย่างพระ เขาเรียกอะไร พระพุทธรูปอะนะที่เป็น เกี่ยวกับนะศิลปะสุโขทัยเชียงแสนอู่ทองเห็นไหมพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆนั่นนะเขาเรียกว่าวัตถุโบราณล่ะแต่เป็นวัตถุมงคลไหมวัตถุมงคลเพราะมีคนกราบไหว้ นะครับ แต่ถ้าเป็น อะไรที่เป็นวัตถุโบราณ แต่ไม่มีคนกราบไหว้มันก็ไม่ใช่เป็นวัตถุมงคล <laughs> เข้าใจไหมเนี่ยก็คือคิดกันแค่นี้แยกกันอยู่ประมาณเนี้ย นะครับแต่โบราณไหมโบราณเพราะอายุไง อายุของวัตถุนั้นๆไง เมื่อมันมี พิสูจน์ตรงไงก็เอาไปสแกนหา ค่าธาตุดูอายุ ของโครงกระดูกอย่างเงี้ย นะอย่างโครงกระดูกอย่างพวก เหล็กอะไรพวกนี้นะ เครื่องใช้ ของคนโบราณโบราณอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาไปสแกนหาอายุค่าธาตุนะส่วนใหญ่เขาก็จะดูพวกอย่างกระดูกสัตว์ ฟอสซิลต่างๆอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าวัตถุโบราณละเขาหาค่าธาตุแต่ ถึงบอกว่าเวลา มาพูดถึงเรื่องพระเครื่องเราเนี่ยก็จะมีกลุ่มไม่รู้ว่าคิดอะไรขึ้นมาก็จะไปหาค่าธาตุเอาเขาไปสแกนหามวลสารโน่นนี่นั่น นะก็จะมีกลุ่มแย้งไอ้กลุ่มที่เขาที่ทำกันอยู่เฮ้ยไปดูอย่างนี้คุณก็เอาพระเก่าไปปั้มใหม่ แล้วก็ไป นะเอาพระเขาเรียกว่าเอาเศษอิฐเศษกำแพงนะ เก่าๆโบราณโบราณนะไปขนกันมาแล้วก็ เอาไปทำพระใหม่คือพระปั๊มขึ้นมาใหม่ว่างั้นปั๊มขึ้นมาโอ้โหมีความสวยงามกรอบส่วนแล้วก็ไปทำให้มันเก่าการทำให้มันเก่ามันก็ไม่ยากครับ ถ้าจะให้ผิวมันไม่สวยนะถ้าจะเป็นผ้าพวกผ้าเนื้อผงเนื้อดินเนื้อปูเนื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ไป กัดด้วยกรดมั่งเอาไปทำไปให้มันปีกร่อนๆน่ะนะ เอาไปให้มันกร่อนเอาไปให้มันสภาพแต่เนื้อหานั้นเป็นพระเอาเศษอิฐปูนเก่าตามกำแพงวัดตามโบสถ์ตามอะไรอย่างเงี้ยมันมีวิธีการเนี่ยคนมันจะหาผลประโยชน์ที่ผมบอกว่ามันจะ ทำเก๊หาเพื่อประโยชน์ตัวเองอ่ะมันมีเยอะ ก็มาสร้างกันขึ้นมาว่าโอ้โหสตอรี่อย่างง้นเป็นอย่างง้นอย่างนี้นี่ไงฮะ มันทำได้ไง ยิ่งเทคโนโลยีสมัยใหม่ๆเนี่ยการที่จะทำภาพแบบเลียนแบบแล้วให้มัน ให้ดูเก่าเนี่ยมันไม่ยากเอาไปทอดน้ำมันก็มีบางคนวิธีการมันหลายอย่างการเอาไปฝังดินเอาไปใส่ต้นกล้วยมีหมดเนี่ยที่เขาพูดมาเนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริงทั้งนั้นเอาไปเผาให้มันแกร่ง แต่นะ ของพวกเนี้ย ผมดูว่าเวลาเลียนแบบเนี่ยเรียนยังไงมันก็มีข้อแตกต่างกับพระที่เป็นต้นแบบเป็น master จริงๆคำว่าธรรมชาติเนี่ยมันเป็นการที่แบบว่า นะมันเป็นที่แบบว่า มันเรียนกันไม่ได้มันเกิดขึ้นเองนะมันเกิดขึ้นเอง มันต้องมีอายุของมันนะมันถึงจะเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมานะครับคุณจะไปลอกเลียนแบบธรรมชาตินะยังไงมันก็ ไม่ใช่อ่ะ คือถ้าคนเขาศึกษาแล้วเขาดูเป็นเนี่ย เขาดูแป๊บเดียวก็รู้ว่านี่มันไม่เป็นไปตามธรรมชาติน่ะอย่างผ้าที่คุณสมเด็จบางทีมีขอบมีอะไรคมๆกลมๆโหแบบคมกลิกอย่างเงี้ย ก็พึงสังวรนะ ว่ามันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ หรือ กาวผุพังนะ พุนเป็น พระอะไรอย่างเงี้ย ก็พึงสังเกตอีกว่า มันเป็นไปได้ไหม มันผิดเขาเรียกว่ามันผิด ธรรมชาติไงเขาถึงบอกว่าให้ดูธรรมชาติถ้ามันผิดธรรมชาติพระอะไรก็แล้วแต่จะเป็นเหรียญจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เหรียญมันก็จะดูง่ายหน่อยแต่พระพรหม พระผงพระ ปูนเนี่ยบางทีมันก็จะดูยากขึ้นมาอีกลำดับนึง นะครับ ส่วนพระกรุเนี่ย ก็พยายามทำกันขึ้นมา คือพระกรุเนี่ยอย่าลืมว่าคำว่ากรุเนี่ยหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องเอาอะไรพอเสร็จแล้วเนี่ยเขาต้องเอาไปฝังเอาไปทำเอาไปเก็บในเจดีย์ นะเอาไปเก็บในเจดีย์ในวัดใน ไม่รู้ว่าจะคือตามแล้วเนี่ยก็คืออาจส่วนใหญ่ก็จะฝังในใต้เจดีย์เวลาสร้างเจดีย์ขึ้นมาเนี่ย นะพระเจ้าเป็นคือพระส่วนใหญ่พระครูก็จะเป็นพระที่เจ้าคือคนที่มีอำนาจบารมีนะอำนาจบารมี ส่วนใหญ่โบราณเนี่ยสร้างพระเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน นะครับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน หรือคนที่มีอันจะกิน มีเขาเรียกว่าเป็นคหบดี สร้างพระ ชาวบ้านทั่วไปอ่ะ หรือคนทั่วไปไม่มีโอกาสได้ทำหรอก นะ เพราะความเชื่อเนี่ย การสร้างพระเนี่ยคือการ อะไร เป็นการ ทำบุญเนี่ยสร้างบุญน่ะ นะครับ สร้างบุญคือเขาก็จะยึดเนี่ยสร้างพระนะ เป็นแต่ว่าไม่มีเจตนาจำหน่ายอยู่แล้ว โบราณ พระเจ้าแผ่นดินก็ทำเพื่ออะไรเพื่อ เก็บไว้ทำให้ อะไรอ่ะเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลของท่านน่ะ ถูกไหมครับไม่มีเจตนาว่าจะต้องเอาไปขายเอาไปทำเป็นเงินเป็นทองไม่มีอ่ะสมัยก่อน พอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ในที่คุยว่าจำนวนกาว่าจำนวนก็อยู่ประมาณตาม 84,000 องค์ นะที่ได้ข้อมูลมานะครับอาจจะถูกไม่ถูกไม่รู้ว่าส่วนใหญ่ก็จะบอกให้ต้องสร้างให้ครบ 84,000 องค์นะ เสร็จแล้วก็พอสร้างเสร็จก็เอาไปบรรจุ เก็บไว้ในเจดีย์ ตามวัด ถูกไหมครับ เอาใส่ในไห เอาใส่ในอะไรก็แล้วแต่วัสดุอะไรที่เอาใส่เข้าไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นไหเป็นโอ่งเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาไปเก็บใน พอระยะเวลามันนานไป นะเป็นร้อยเป็นพันปีเป็นอะไรอย่างเงี้ย บาง ครั้งเกิดน้ำท่วมนะเจดีย์ถล่ม นะอาจจะมีการบูรณะเจดีย์แต่พระในกรุในนั้นนะอาจจะไม่ได้เอามาออกมาบูรณะหรือเอามาดู ทำเจดีย์ครอบไปถล่มอีกยิ่งนานๆไปเนี่ยหลายร้อยหลายร้อยปีเนี่ย เจดีย์ก็มีผุมีพังถล่มพระหายในหายแตกอย่างเงี้ยในกรุแตก ก็จะบางองค์ก็จะโดนน้ำบางองค์ก็จะไม่โดน นะ เนี่ยคือคำว่าพระกรุ พอผ่านมาถึงยุคปัจจุบันมาถึงยุคที่มีความเจริญมีความก้าวหน้าขึ้นก็มีการละเดิน เขาเรียกว่าที่เขาพูดกันว่าเปิดกรุวัดโน้นเปิดกรุวัดนี้กุแตกวัดโน้นกุแตกวัดนี้เห็นไหม เพื่อนๆก็จะได้ยิน ไอ้คำพูดแบบนี้ออกมานะกุแตกเปิดกุ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะคำว่าพระกุโบราณ สิ่งที่มัน มีความ ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย หรือมีความมีพุทธคุณเนี่ยมันก็จะดูดีกว่านะผมพูดนะนี่ในมุมมองของผมนะ ถ้าเป็นพระยุคโบราณเนี่ยพระกรุเนี่ยมันจะมีหนึ่งแหละคือความศักดิ์สิทธิ์ คือความพุทธคุณเนี่ยเขาจะสูงเพราะอะไรหนึ่งอ่ะพระพุทธคือกษัตริย์เป็นคนสร้าง หรือผู้เจ้าขุนมูลนายผู้มีอันจะกินหรือว่าคนร่ำรวย นะเนี่ยคือหนึ่งสองเนี่ยคนที่ปลุกเสกเนี่ย เข้าใจว่านะ พระกรุโบราณเนี่ยอาจจะเป็นพวก บางทีก็บอกเป็นเทวดาเป็นฤาษีนะเป็นเทวดาเพราะว่าสมัยก่อนพระสงฆ์เนี่ยเขาจะไม่ปลุกเสกพระเครื่องอยู่แล้ว นะ ไม่ปลุกเสกพระเครื่องอยู่แล้วการสร้างพระอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับก็จะมีอย่างเคยเล่าได้ยินไหมว่าพระ บางทีเนี่ยอาจจะมีเทวดามาช่วยสร้างโน่นนี่นั่นก็มีนะ ส่วนใหญ่จะเป็นฤาษี ที่บำเพ็ญเพียร นะครับบำเพ็ญเพียรมีตบะแก่กล้ามีความโอ้โหเขาเรียกว่าเก่งอะนะครับเป็นคนสร้างพระพวกนี้ขึ้นมา แล้วก็มาบรรจุ นะครับเก็บไว้ ในกรุในเจดีย์ถึงมาแตกทีหลังพอมาแตกก็ เริ่มมีการเอามาซื้อมาขายเอามาเล่นเอามาหากันมีพุทธคุณก็ดาววงดังไปละทีนี้ละราคาก็เกิดขึ้นละเนี่ยฮะ นี่คือคำว่าพระกรุคือเกิดมานาน ได้บรรจุไว้แล้วก็มาแตกทีหลังหรือมาขุดค้นหาเจอทีหลัง นะครับ ความสำคัญของพระกรุโบราณคือความศักดิ์สิทธิ์ นะความศักดิ์สิทธิ์ ความมีพุทธคุณนะเพื่อนๆจำผมไว้นะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นคนรุ่นใหม่หรือว่าคนกำลังเรียนศึกษาพระเครื่องเนี่ย ผมว่านะเราหันกลับไปเรียนเรื่องพระกรุเนี่ยนะพระโบราณเนี่ย จะดี หรือใครจะมีของมีเก็บมีใส่ไว้ในตัวเนี่ยผมว่านะในความคิดผมนะ พระกรุโบราณเนี่ยมีดีมากดีกว่าดีนะผมว่าดีอ่ะหรือดินชินผงอ่ะยิ่งคุณไปหาข้อมูลว่าพระ สายไหนหรือว่า จังหวัดไหนที่มีพระกรุ ดังๆเนี่ย โดยเฉพาะกำแพงเพชรเนี่ยนะเพื่อนๆนะดูให้ดีๆถ้าเจอสักองค์หนึ่งได้สักองค์มาครอบครองเนี่ยถือว่ามีบุญมากเลยนะ คือพระกรุมันก็จะมีตาม จังหวัดที่เขา อะไรเป็นเมืองเป็นอะไรเป็นราชธานีเก่าหรือว่าเป็นเมือง เอกเมืองโทสมัยก่อนนะ ที่มีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินมาปกครองอ่ะอย่างนั้นน่ะนะครับ มีพระกรุเยอะแน่มีของเก่าๆเยอะแน่ นะครับก็ลองไปศึกษาดูไปหาข้อมูลกันดูนะครับ แต่ด้วยความเชื่อผมเนี่ยผมว่าพระกรุโบราณมีความศักดิ์สิทธิ์มาก มีความศักดิ์สิทธิ์มากและปัจจุบันนี้ก็มีของเลียนแบบก็เยอะ นะของเลียนแบบพระกรุก็เยอะ เกลื่อนไปหมดเลย นะครับเยอะเหมือนกัน นะ ก็ลองไปหาดู โอเควันนี้เรามาดู นะดูพระกันอีก อันนี้ก็คือ เป็นหลวงพ่อเงินนะไอพิมพ์นี้ผมก็ เพิ่งเจอ นี่ คือผมเห็นทำไมผมชอบ ที่จะเก็บพระแบบพระพิมพ์นี้ คือหนึ่งแหละ ผมดูกายภาพนะ ดูว่านี่มันเป็นพระหล่อจริงไหม ดูแล้วใช่นะมันเพราะอะไรการหล่อพระเนี่ยมันก็จะมีไหม ไหมครับ มีกระแสโลหะ นะเห็นไหม เพื่อนๆดูนะชมพร้อมกันผมไม่รู้หรอกว่า มีราคาเล่นหากันยังไงแต่ผมดูในเรื่องของกายภาพนะ พระองค์เนี้ยมีหูประบ่า นะ มีตาเป็นหมวกแก๊ป มีเม็ดในตามีเหมือนนะมีร่องเหมือนฟันอย่างเงี้ย นะครับนะ ความลึกความคมของพิมพ์ คือแกะได้สวยอะฮะ นะ คือแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่า เขาเล่นหรือนิยมกันหรือเปล่าแต่ด้วยความที่เรารู้ว่านี่คือการหล่อเป็นพิมพ์หลวงพ่อเงินนะ ก็เก็บ นะครับ สะสมไว้ เก็บสะสมไว้นะ วิธีการสร้างมันถูก นะ ก็เก็บ นะครับ คือการดูเนี่ยเราดูด้วยเหตุด้วยผล ไม่ได้ดูและเข้าข้างตัวเอง อาจจะเป็นพระดี หรือไม่ดี หรือแท้ไม่แท้รุ่นไม่เล่นหรือเล่นไม่ทราบแต่ด้วย เหตุด้วยผลการดูหนึ่งนะฮะพระหล่อประกบพิมพ์ก็จะเห็นการประกบ คือพระองค์เนี้ยคือ ในรูปกายภาพแล้วเนี่ยสวยมาก นะความคมชัด นะ ความคมของเห็นไหม พลิกดูรอบๆความคม นะ หล่อมา ได้แบบว่าได้สมบูรณ์อ่ะ เขาเรียกว่าได้สมบูรณ์ได้ความสวย นะครับ อีกต่อมาก็คือดูความเก่า นะเกรนโลหะพวกนี้เริ่มแตกแล้วเริ่มมีรอย นะมีความ นะแตกของเกรนโลหะละ นะ เนี่ย มีเขาเรียกว่ามีรอยตามดคือถูกต้องมีเม็ดกรวดเม็ดทราย นะครับ มีขี้เบ้า ฮะ คือกรรมวิธีในการสร้างตัวพิมพ์ นะครับ พิมพ์ ถ้ามองในแง่ของคำว่าพิมพ์นิยม ก็มีสิทธิ์เป็นได้ แต่เป็นประเภทมีมือรองนั่งเห็นไหม ไอ้อย่างเงี้ยนะครับคือดูความคมไงผมดูแบบว่าเว้ย งานแบบเนี้ย ถ้าเป็นงานเก๊หรืองานที่ทำออกมาแล้วมัน นะ มันก็คงมีความตั้งใจอะ <laughs> นะ แต่องค์เนี้ย นะครับเป็นการหล่อที่สมบูรณ์ และมีความสวย นะครับเป็นพิมพ์ที่แบบว่า น่ารักอ่ะ ผมดูแล้วผมชอบผมก็เลยเก็บไปดู นะครับคือกระบวนการสร้างมันไม่มีมันไม่ได้แบบว่า นะการหล่อนะฮะนี่คือธรรมชาติ เส้นแตกหล่อพวกนี้อันนี้ก็แต่งที่อาจจะมีเนื้อเกิน คือเวลาเทไปเนี่ยอาจจะมีความอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ากระแสโลหะอย่างเงี้ย นะพระก็ออกเนื้อ นะเหลืองอมเขียวอย่างเงี้ยนะคือผิวพระหรือว่า วัตถุดิบที่ใช้ในการสร้างเนี่ย มันเข้าเกณฑ์นะ เห็นไหมครับ ก็เลยเก็บสวยนะผมดูพระองค์นี้สมบูรณ์ได้ดูธรรมชาติเห็นไหมขี้เบ้าขี้นะ พวกเนี้ยคราบพวกเนี้ย เห็นไหมครับอันนี้มันเป็นธรรมชาติไง โอ้โหนี่ความคมเห็นไหม ความเป็นร่องเป็นแอ่งอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการหล่อนะฮะมีเม็ดเกินเม็ดเดือดพวกเนี้ยอย่างเงี้ยนะครับเราพิจารณาแบบว่าช้าๆใช่ไหมความเป็นร่องเป็นบุบอย่างเงี้ยคือเรียกว่าธรรมชาติไง ธรรมชาติพระหล่อ นี่คือหล่อจริงๆไม่ใช่ฉีด นะ ไอ้อย่างเงี้ยมันสร้างขึ้นมาไม่ได้หรอกถ้ามันไม่เป็นธรรมชาติของมันอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า กระแสมันอย่างเงี้ยกระแสโลหะเวลาเทลงไปเนี่ย นะครับ นะเพื่อนๆดูเพื่อนๆพิจารณาร่วมกันแหละไม่ต้องมาว่าเอ้ย ใช่แท้เก๊ผมไม่ได้ซีเรียสหรอก นะแต่ให้เพื่อนดูไง เพื่อนดู ศึกษาร่วมกันนะนี่งานกระใบธรรมชาตินะปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย นะ พระองค์นี้มีความคมมีความสมบูรณ์มาก สมบูรณ์ทุกสัดส่วนขององค์เลยเห็นไหมฮะ ด้านหน้าด้านหลังเนี่ยสัดส่วนขององค์พระสมบูรณ์คมชัด เขาเรียกว่าถ้าเป็นงาน master ก็ถือว่ามันเป็นได้เพราะว่ามันมีความสวยไงและเขาก็จะเอาอย่างเงี้ย เวลาถ้าเกิดองค์นี้เป็นพระที่ถูกที่ใช่นะที่ดีนะ เขาก็จะเอาพระองค์เนี้ยไปเป็นต้นแบบ ในการหล่อต่อไปเอาไปเป็นพิมพ์อะนะ เพื่อนๆดูเนี่ย คม ชัด สวยมาก นะครับ สวย เพื่อนดู นะ เนี่ย นะครับเนี่ย สิ่งที่อยากให้เห็น สิ่งที่อยากให้ท่านได้ดูกัน ถูกไหมครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ได้คุยกัน นะ ถึงพระกรุโบราณ ว่าดียังไง นะครับก็หาข้อมูลเพิ่มเติมครับเรียนรู้พวกพระเนี่ยก็เราต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมอย่าฟังผมและเชื่อผมทุกอย่างไม่ต้องเชื่อ นะข้อมูลที่ท่านควรจะมีก็ต้องไปหามันเพิ่มเติม พระเครื่องก็มาการดูไปเป็นข้อมูล ในการประกอบนะครับไม่ใช่ให้มาเชื่อผมนะที่ผมพูดทุกคลิปอย่าเชื่ออย่าว่ามันสิ่งที่ผมพูดมันต้องใช่มันต้องถูกหมด อาจจะผิดก็ได้ อาจจะถูกก็ได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะ ที่เข้ามารับชมให้มันทุกคลิปอะครับลองมีเวลาก็เข้าไปดู อะไรไม่ใช่สาระก็เลื่อนๆไปดูจากที่มันเป็นสาระกันแล้วกันอะไรที่ไม่ใช่สาระก็เลื่อน เลื่อนแล้วก็ไปดูไอ้ที่มันเป็นสาระ อยากจะดูพระนักมากๆก็ไปดูท้ายๆคลิปถ้าอยากจะฟังให้ผมเล่าก็เปิดฟังในต้นคลิป นะมีแค่นี้ครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ